ค่าตัวล่าสุดที่โป๊ปเบลล่าต้องบอกว่าควงกันไปเข้าพบผู้ใหญ่ค่ะ เปิดหัวใจเผยสถานะกับโป๊ปลั่นโทรคุยทุกวัน ค่าตัวล่าสุดเบลล่าขึ้นแท่นราชินีหลังโกยพรีเซนเตอร์ 20 ตัว เป็นนางเอกมากความสามารถงานรุมต่อเนื่องนะคะเบลล่าที่นอกจากงานละครแล้วและก็งานอีเวนต์ปีนี้เนี่ยรุมอย่างต่อเนื่อง เรียกได้ว่าเป็นปีทองอีกหนึ่งปีของเธอก็ว่าได้ค่ะ เบลล่าเผยว่างานนี้เนี่ยมีการ confirm ของพรีเซนเตอร์มากกว่า 20 ตัวนะคะส่วนตัวเลขแน่นอนนั้นต้องให้แฟนๆช่วยกันนับเอาละค่ะ แต่ถ้าอย่างนั้นแล้วก็เจ้าตัวบอกว่าความสามารถแล้วก็หลายๆอย่างของเธอเองตอนนี้คือยังเปิดรับเพิ่มได้อีกนะคะ เพราะว่าอันมานานค่ะในช่วงของโควิดถึงสาวเบลล่าเองเผยว่าที่ทำงานเยอะขนาดนี้มีแผนอยากจะเก็บเงินเริ่มลงทุนทำธุรกิจอะไรเป็นของตัวเองแบบจริงๆจังๆ ส่วนงานละครตอนนี้เนี่ยตนก็อดสงสารผู้จัดและทีมงานไม่ได้ โดยเฉพาะละครพรหมลิขิตของผู้จัดพี่หน่องอรุโณทัยต้องพักกองถ่ายทำไปหลายละลอก ตั้งแต่ตอนโควิดเอง เพราะว่าพระเอกเรื่องอย่างโป๊ปก็เพิ่งจะติดโควิดไป ตนเองก็มีโอกาสคุยกันทุกวัน อีกฝ่ายค่อนข้างกังวลอาการป่วยที่มีไข้และไอหนักจนต้องปรึกษา เพราะว่ากลัวจะไม่หายเลยได้แต่ให้คำแนะนำไปว่าใจเย็นๆ ไม่เกิน 10 วันทุกอย่างจะดีขึ้น แต่ที่คนเชียร์กับพี่โป๊ปเนี่ยเป็นปกติ คือจะมีการเชียร์เรื่อยๆ แต่เบลไม่รู้หรอกว่าในอนาคตมันจะเปลี่ยนไหม หรือว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น แต่ถ้าณตอนนี้เนี่ยก็ยังเป็นพี่ชายที่แสนดี โดยเธอเองก็เล่าให้ฟังนะคะว่าสำหรับความปังในปีนี้พรีเซนเตอร์แน่น เยอะเลยค่ะ คือมีทั้งตัวเก่าตัวใหม่สำหรับตัวใหม่ก็ประมาณหนึ่งที่เพิ่งจะเริ่มเข้ามาปีนี้ 20 กว่าตัวได้ไหม เกินค่ะ ก็ยิ้มค่ะ ฝากแฟนๆเนี่ยช่วยนับด้วยนะ กลับมาทวงบัลลังก์เจ้าแม่พรีเซนเตอร์เลย โดยเธอเองนั้นก็ตอบด้วยความอ่อนน้อมนะคะ บอกว่าเราก็อาจจะได้รับโอกาสที่เหมาะสมจากแบรนด์นั้นๆ ต้องขอขอบคุณสำหรับโอกาสดีๆจากผู้ใหญ่ทุกท่านด้วย นี่ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งปีที่ปังมากๆเลยแล้วค่ะ และสำหรับแฟนๆละครพรหมลิขิตนะคะ ก็สามารถรอติดตามได้ อีกไม่ช้านี้คงจะได้เจอกันอย่างแน่นอนละค่ะ ส่วนในเรื่องของราคาค่าพรีเซนเตอร์นั้นนะคะเธอก็บอกว่าราคานั้นเป็นราคามิตรภาพค่ะ แต่ละงานแต่ละ detail ไม่เหมือนกัน ราคาก็อาจจะแตกต่างกันไปนะคะ ยังไงก็สามารถรอติดตามและช่วยกันสนับสนุนเธอได้ค่ะ